สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ คุณยายบาย วันนี้สาวญ้อพาทุกคนมาดูคุณยายบายยกสะดุ้งปลาซิวเด้อจ้า ปลาซิวงามๆ พี่น้อง คุณยายบายพอหมกหรือยัง
ยังค่ะ
สาวญ้อขอดูกระยางคุณยายหน่อยสิคะ อันนั้น ได้ออเจาะหนึ่งแล้วพี่น้อง อันนั้น ปลาซิวตัวใหญ่ๆ คักแท้เนาะ มาแต่ตลาดกะใจบ่ได้อยู่กับอันผักกับหญ้าล่ะเนาะ
บ่
ขึ้นฮอดปลาจ้อยจ้อย
จ้า ขึ้นฮอดปลาซิว
สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะ
<laughs> สิมาเฮ็ดเขินอายอย่างนั้นได้อย่างไร
บ่ได้ว่าเขินอายเนาะ เฮา
เอาก็สวย แต่เพิ่นมันสวย เอ้ย มาพี่ มาพี่ ยับมา
<laughs>
ดนๆ จังสิมีคนสวยเข้ากล้องให้เนาะ เออ
เอาบ่เอานี่ตัวน้อย ตัวน้อยโพด
มันบ่ทัน
เอาโยมมาครับ
เออ เป็นไรหนึ่งเต้า
สิท่วมเต้าละ พุ้นเด้ ทางพุ้นเพิ่นก็ได้อยู่ได้ผู้
ประมาณคือก็
นี่ ก้อยขึ้นเต็กบ่น้ำหา
เออ กำลังขึ้น
ป้า เบิ่งนู้นผู้ใดขึ้นมาอีกละผู้ทางผู้ผู้ เออ ตกละผู้ ตั้งเขามาแล้วอีกแล้วพี่น้องผู้
ตกเลยว่ะ
โอ้ ต่ำลง ต่ำ ต่ำลง ต่ำลงละ น้ำเพิ่งมาเมื่ออันบ่าย 2 นี่พี่น้อง สิท่วมเข้าเขาอีกแล้ว บ่รู้รอบที่เท่าใดแล้วล่ะ
บ้านในคลองแล้วแต่ละนั้น
ทางพี้ก็สิล้นคันละเนาะผู้ ได้ปลาพี่สัง ปลาจะเดิด ได้ปลาจะเดิดแล้ว เพิ่นมาแป๊บเดียวเนอะ ได้ตั้งหลายละ
เจ็บเอวนะสู
ฮ่าน ขำครึ่งอยู่ฮะ
ตั้งมันย่อ
ปาตี้มาแล้ว เร็วๆ คุณครูเร็วๆ เดินเร็วๆ มันจะมืดค่ำก่อนแล้วนะ
ดองออกแล้วมั้ง
เออ เอาคุณครูลงมุมนั้น ถ้าเพิ่นครึ่งอยู่หา เอาสิได้ฉีดยาละงานนี้หาเด้อ สิได้ฉีดยาเด้องานนี้
กลัวกระสมน้ำหน้า
นั่งขายผักอยู่ดีๆ บ่ชอบ ฮันเด้ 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 ฮันเด้
เอ๊ะ มันไปคนละปาก
เออ โห
เยี่ยมแล้ว พักได้แบบนี้
ย่อได้เดียวก็ยังกับบ่มีปากจักสั่น
ซ้ำนักย้อนห้วยกับ
แม่ในหน้าลงไปอุ้มไปใส่
อ้าว อ้าว โอ้ย
ย้อนนะคะแม่ไงหลัง
โอ้ยพี่จ๋าเอาเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
เอาต้นไม้หลัง
ฮะ บ่มีบ่
แกหัวชง
เอาเสื้อกระหยังฮะ
หัวชง
เอาเสื้อกระ บ่ อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสื้อขาดเฉยๆ เจ๊น่ะได้นะบัดนี้ ค่อยกับบ่มีเสื้อสะดอก
แกดีอยู่ในนี่
นี่สิได้
เอาแกเอาหัวชงดีใน
ยายบายให้ได้เสื้อเป็นโงนอยู่ในอนาเจ้าฮะ
เป็นขี้ได้
โอ้ย
ได้ยาผัวฮะ
เห็นยอแห้งๆแล้วมันก้นทั้งเลยเมื่อกี้ฮะ นี่นะมันขึ้นมานี่นี่มันมานี่ นี่บอสละบอสละเยอะเยอะ
ใส่ถุงไปเอาใส่ถุง
นั่นผู้คักกะแท้
อ้ำนี่คือโอ้ยคนชื่อ อันนี้น้อยไผ่นักโอ๊ต
เออ
คือได้ตึกกับคุณ
อืม
ตึกอันนี้
นั่น
ย่าน
มื้ออื่นเดี๋ยวสิมาตึกนะ
มาแท้
เอาให้ค่อยตึก
เมื่อให้สิดุ้งเหรอ
ให้ค่อยตึกเป็นอะไรมื้ออื่นฮะ
ทำไมของครูมาตึกบ่อย่าใบมือ
อืมให้ใบมือให้สะดุ้งมือไป
โอ้ยไม่ได้พอมกก้อนนี่นาง
มันก่ายยามกเลยกินสองคนเนี่ย
บินกลับไปหน่อยมาดูยายเร็วๆนี่
ว้าวปลาอะไรคุณยายบาย
มานะบินมาตึกปลานะ ได้ มาเลย
ปลา ปลาซิวกับปลากระเดิด
เออ มาเลย ไอ้บิน
นั่นเด้ คือบอโลลงรถ
โอเค
บ่เคยบ่
เออ เออ
เอาอันกระยังไปข้างหน้าแล้วก็โลโลอ้าลงนู่นนะ
จะดูตามจันดูจากลงหัว
อืมอันนี้บอสอีกละ
ตายแล้ว
นั่นกายละ
ตายเลย
ปลาล้นแหงเต็กละพวก ว้าวคุณยายบาย คุณยายบายกลับได้หรือยัง
จ๋า
เมื่อเถอะ
ว่าจะกลับแล้ว
เมื่อเถอะ
ได้ยินบ่
ไกลไกลหนึ่งอีกสักชั่วโมงสิเมื่อนี่
ปลาบ่เมื่อบ่นอนเอาเด้
เออ
ข้าวเจไอ้ดอจะดี
เต้าแล้วบ่
โย
น้ำพุสับดาปื้อ้
อันเด น้ำพุ
มันถึงมาสิลงมาตึก
มันพอดีกะเทินละมื้ออื่นจังว่ากันใหม่
อุ้ยมันก็แห้งเลย
บ่แห้งนี่นะมันสิตกมาอีกอยู่เดี๋ยวแมลงผู้เดี๋ยวผู้คึ้มพอ
น้องครูป่าได้ถึงในครูป่า
ได้คุณครูกันเด้ฮะ
แม่ลิง ลูกลิงนี่ลูกลิง
มื้ออื่นน่ะมื้ออื่นจังลงมาก่อนยายบาย
มาแต่ดึกๆว่าไหม
เชิญ
อืม
เชิญ
มาแต่
ลงมาโลด
นี่
มกหม้อ
มาก็บ่ได้ออกให้เด้อสิบอกให้
ออกมา ตึก
มาแต่ตี
อืม
5ผมวะ หรือตี 4
เออ มาแต่ตี 3ผู้มื้อแลงบ่ต้องนอน
เออ <laughs> สลับเมื่อละหิมาโตสักว่าได้นะ
<laughs> เออ มาเผาเนาะนอนเผานี่ได้เที่ยงแล้วก็มีนี่
บายเมื่อคืนอยู่นี่แล้วนะลูกแม่อะไร
อืม
บ่ เบิ่งแน่หน้าสิเม็ดมือเม็ดคืนฮะ
บอกนี่ลูกแม่อะไร เอ้ยมาสะดุ้งมาตุ๊ก
สะดุ้งค่อยกับเปื่อยเมื่อล่ะแต่ซื้อมันถือพร้อมเจ้าพุ่นบ่
คือเปื่อยเปื่อย
ค่อยบ่ได้เก็บใส่ถุงค่อยบ่ได้เก็บ
ถ้าก็อยู่ในเถียง
สะดุ้งก็บ่
เอ้า
บ่ได้เอาเมื่อมันบ่เออ
ชอบ ฮะ
แล่นมันคือผลลึก
ว้ายเห็นไหมเว้ยแล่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 ไปละ
รถเนาะ อันไปพัทยาเมื่อกี้หั่นน่ะบ่แม่นโอ้ยใจลบขึ้นลบลงบ่
โอ้ยโทรหาพระโทรหาผู้นี้โทรหาอีเดือน
ขึ้นฮอดป่า <laughs> เออ
เห็นแต่อีเดือนน้ำบ้านเฮา
เออ
โอ้ยท่วมอยู่นายหมายไปตึกบะป่าอยู่ในบ้านเจ้าฮะ
เออเออ
โอ้ยอีห่านี่เนาะล่ะ
<laughs>
โอ้ยเพิ่นได้จะได้ล่ะ
เออเออ
ลูกสาวกา เอาเงินให้40,000โอ้กูบ่พอใจหรอก40,000อันนี้
เออเออเออ
กูบ่ได้อยากได้
เออขึ้นฮอดป่าพู
กูจะตึกป่าพู
เอออ้าว
ป้าดูปลายายได้ตั้งเยอะ
ว้าว
แม่ลิงแม่ลิง
มันบ่เห็นหูเลย แม่นั่น แดดตัว
โอ้แดดนี่อันแน่นอนเลยล่ะมื้ออื่นนี่ฮะ มื้ออื่นนี่ฮิบสุใจห้างอันของขายให้ลุงพศฮิบสุใจมา
เสียใจ
ไม่ห้างใช่ไหมพรุ่งนี้น่ะ
พูดอะแม่ กินพูด
ห่างอยู่
ใครลูกลี
แต่พวกก็เข้าไปซื้อของแล้วกัน
ลูกลิงอยู่นี่
อืม
แม่ลิงอยู่ไหนพี่แม่ลิง
วู้
ลูกอะไรนะ ลูกลิง
แหงค้ำผันแหงถึกเนาะ
เรียกแม่ลิงก่อน
ถ้าแม่นหุ่นจักแต่ตอนน้ำมาก็จักว่าสิอันใดปะโท
ได้ยุ่งตก บ่พอไหนยังบ่ทันได้
แม่นก้อยก็ได้ตั้งหลายบอกก้อยตึกก็เด้
เออก้อยซึกไปรอได้บ่พอ
โอ้ โห
มันรอดนี้
เออคอมเมนต์มันเกี่ยงของเรา
เออ ของคู่ไม่ได้อยู่
เออมันค้ำแล้วมันเวิร์นลงน้ำเลิกเนาะบัดนี้เนาะ เราบ่ได้ล่ะค่ะ
ชื่ออะไร เอาตกปลา ไทยส่วนนักแสดงรถเลยไปหา
เจ้าแนมเอาบ่
รถบนนั้นนี้
เออแน่มาแล้วมันเข้าเลยดิ เข้ารับตู
ผู้เด้
เนี่ยชามู
เฮ้ยคนตึกเล็กไว้
บู บาทละตัวสองตัว
บอสไป
ป้าคุณครูก็คือถึกแท้
ดูดูดู ดูดูดูเดี๋ยวมันจะหลุดเดี๋ยวมันจะหลุดเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรียกแม่ลิงก่อนเรียกแม่ลิงก่อน เรียกแม่ลิงก่อน
เดี๋ยวไปลิงก่อน
แม่ลิง
ดูสิ
เอาแต่นี่ได้
แล้วพอสีข้างถูกปะ
บ่นะ
แล้วพอสีข้างถูกปะลูก
ก็ออกมาเลย
ลงรถแล้วก็ห้างออกมาเลยอ่ะ
แปลกและสนุกแล้วนะคะ
ได้แค่ว่าพวกเราผู้ยาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเนาะ
ร้านผู้ใดนี่คือเป็น
มาซื้อเบอร์สูง50 บาทเมื่อ
สวัสดีค่ะนะแม่
ว่าบริได้ว่า
ซื้อไปสั่ง
ที่สั่งให้
พุ่นเพราะว่าสิเอาเมื่อมกวันนี้ไปสิมาขายได้ป่ะนี้
ว่ายาย โยมมีผู้ชื่อผู้ขายได้ แม่ลิงอยู่ไหนแม่ลิงอยู่นี่แม่ลิงแม่ลิง
โอ้
อย่าโอมมาลูกลูกลูกแม่บายที่ค่ะ
ปลากระเดิด
เรียกแม่ลิงก่อนแม่ลิงอยู่นี่แม่ลิงอยู่ข้างหลัง
อันเบิ่งในคลิปแล้วเขาตึ้งในบ้านแล้ว
โอ้เป็นตา
กิโล2 กิโลเอาตักตักเอาตักเอา
โอ้คุณครูผัดมันอันค่าครูโตเนาะ
เธออย่ามาหนีบ มือฉัน
ฮะ ของยายบายผัดรอดหมด
ของอันนี้มันสีค่าอาหารเด็ก
ไม่ได้ตั้งพอมกหรอบอกว่าได้ตั้งหลายแล้วบอกฮะเบิ่งนู้นคุณครู
หลายน้ำปลากระเดิดจ้า
เปิดผ้าม่านกลางสิปาติ ปาติโถ โอ้
เยอะน้ำปลากระเดิดจ้า
เออหมกใส่น้ำเดียวเลย
ปลากระเดิดมาเป็นหมู่ ปลากระเดิดมาเป็นหมู่เป็นหมู่ปลากระเดิด
หมอ
ปลาซิวน่ะบ่หลายอยู่นี่นะ หางแดงได้แต่เพื่อ
โอ้คึ้มมาละพอคน ใครอยู่สะดุ้งคุณครูได้อ้าวสองตัวเลยบัดนี้ คุณครูไม่เอาเหรอ
เอาอยู่เหรอ เรากลัวมันเรากลัวมันหนีบ
เมื่อจี จ้ำ จีจ้ำไม่หนีบหรอก
ไม่เอาอุ้ย
ไม่เอากลัวมันหนีบ
มีอะไรอ่ะ ไม่เอาไม่เอากลัวมันหนีบ
ขี้กระเดือนเหรอ โอ้เพิ่นกินขี้กระเดือน
ไม่เอาไม่เอากลัว
<laughs>
<laughs> ออกไป
ไฟทางออกแล้ว ไฟทางออกเลย พาเด็กตึกสะดุ้งอยู่ เอ้า ตึกได้วันเสาร์อาทิตย์
มันล้นแล้วได้เนาะนะ
ล้นแล้วจ้ะ ล้นแล้ว
มื้ออื่นเด้อ มื้ออื่นเด้อ
จ้า
มาตึกซะก่อนจะไปนะ
ตึกแล้วผัดติดใจแล้วบอก โอ้ ฝากนะเด้อ บ่ไปละ บ่นึกว่าสิมาสาม บัดนี้คุณครูสลิดหนีเนาะ ในสามอีหลีเด้อคุณครูเอ้ย นี่โยดเป๊ะเลย สลิดหนีเลยผู้ สลิดลงน้ำผู้
จะมาเข้าอีก
มันสิมาเรื่อยๆ บัดนี้บัดเต็มสะดุ้ง บัดสิเอาเมืออุได้บัดนี้ฮะ
จะได้เอาแล้ว
สิได้หอบอุได้บัดนี้
ถ้าจะเยอะขนาดนั้น
ถ้าจะเยอะขนาดนั้นก็จะได้เอาละเถอะพ่อ เอาเถอะนะ
เอาฉันไปเถอะ ถืกแม่ยายบาย
ถืกอยู่ ปลาหยัง ปลากระเดิด ปลากระเดิด ปลาซิว
ปลากระเดิด ปลาขาวมูน
แล้วก็แนมมันบ้อนมาน่ะนะ
ว้าว
ฮ่า ปลาขาวมน ปลากระเดิดเนาะ
จ้า บ่ค่อยมีปลาซิว
ค้ำแล้ว ไปจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวญ้อก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ
ค่ะ พรุ่งนี้มานะคะ
ค่ะ